โยนะครับ อยู่ทีมบอสปัน product ที่รักที่สุดนะครับบูมนี่แหละตัวไหนใช้แล้วได้ผลดีเยี่ยมที่สุดนะครับลูมแฟมิลี่ตัวนี้8กิโลเลย บุคลิกนะครับ เป็นคนอารมณ์ดี ชอบเล่นดนตรี ชอบเล่นกีฬานะครับ โดยเฉพาะกีตาร์นะครับ ความสามารถพิเศษก็จะเป็นการร้องเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์นะครับ มีจันทร์นวลผ่องมองฉันเจ้าเอ๋ยจะไม่ขอข้าวแกงหวานใด คิดว่าคงดีเธอเราได้ลองรู้จักวันนี้เรายังได้เจอกัน ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน
ฮัลโหลนะครับ